สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NAMO วังน้ำเขียวจ้า วันนี้ NAMO วังน้ำเขียว จะพาพี่น้องทุกท่าน มาชมพิธีการแห่กฐินสามัคคีค่ะ ของชาวบ้านในตำบลไทยสามัคคี ที่วัดไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ แห่รอบแรกสนุกสนานม่วนซื่นกันไปค่ะ ชมกันไปเรื่อยๆเด้อจ้า คนใหญ่ก็มีความสุขสนุกสนาน ได้ฟ้อนได้รำ ส่วนเด็กน้อยก็มีความสุขที่ได้เก็บตังค์ เป็นประเพณีการแห่กฐิน ที่หมู่บ้านไทยสามัคคีค่ะ สนุกกันใหญ่เลยค่ะ ทั้งเด็กน้อยทั้งคนใหญ่ รอบที่สองจ้า รอบที่สาม ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายจ้า แห่ครบสามรอบแล้วนะคะ แล้วเราจะเดินไปบนศาลาค่ะ เพื่อเอาต้นกฐิน
โยมที่เป็นเจ้าภาพ
ไปวาง เรียงไว้เพื่อ
ที่บูชาพระไตรที่จะร่วมทอดกฐิน
ทำพิธีถวายกฐินค่ะ
สามัคคีโยมก็ถือผ้า หาที่นั่งโยมแล้วก็ถือผ้าไว้หาที่นั่งถือผ้าไว้ ที่โยมที่มาร่วมทอด ร่วมถือไว้กับตัวเองนะโยมผ้าไตรที่เราบูชามาถือไว้กับตรงหน้านั่นแหละ วางด้านหน้านี้ในการทำโทษในการที่จะสมทบทุนในการก่อสร้าง
พี่น้องที่ ยังไม่ได้ร่วมทำบุญ ช่วงนี้ก็สามารถ
เมรุ
เอาเงินมาเสียบใส่ต้นกฐินได้นะคะ
ให้สำเร็จลุล่วงในลูก
ต้นไหนก็ได้นะคะ
บุญกฐินนี้เป็นบุญของงาน ท่านบอกว่าทำตามการทำตามเวลาด้วย
ช่วงที่รอพิธีเริ่มก็ถ่ายรูปได้ตามอัธยาศัยด้วยค่ะ
แล้วก็ทำตามสถานที่ด้วย
NAMO วังน้ำเขียว ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญ
ของพระองค์หรือว่า ตัวแทนหรือว่าพระมหากษัตริย์พระองค์เอง
กับพี่น้องทุกท่าน ที่มาร่วมทำบุญทอดกฐินกันในวันนี้ค่ะ
อันนั้นก็ต้องใช้พระ อันนั้นเป็นกฐินหลวงถ้าเป็นกฐินบ้าน
ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง
นะก็อย่าง
คุณสมพรคุณบัวหลวง
มีเงินใช้ไม่ขาดมือ
เราด้วยกัน
ไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัย
ยังมีญาติญาติที่กำลังเดินทางมาดังนั้นก็รอสักนิดหนึ่ง
สาธุ สาธุสาธุจ้า
สำหรับห้องน้ำอยู่อยู่ด้านหลังนะครับ ผมในนามตัวแทนของ พี่น้องบ้านไทยสามัคคีรู้สึกปลาบปลื้มยินดีกับพี่น้อง
ส่วนผ้าไตรก็ถือไว้นะคะ เตรียมถวายพร้อมกันค่ะ
ทุกท่านทุกคนที่ให้เกียรติมาร่วม กฐินสามัคคีสำหรับวันนี้ นะครับ เดี๋ยวก็มีอะไรก็ผมจะนิมนต์ให้ท่านดรพระครูวิสุทธิสมานวัฒน์รูปที่หนึ่งนะครับท่านได้ประชาสัมพันธ์
ทอดกฐินผ่านไปแล้วดังนั้นมันจึงจะทำให้รู้ นะคนที่จะมาทอดกฐินเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเป็นกฐินโจรถ้าวัดนี้ไม่มีคนแสดงว่าวัดนี้ยังไม่มีเจ้าภาพทอดกฐินเขาก็จะเจาะจงแล้วก็จง โจรมา
ค่ะ โปรดติดตามคลิปต่อไปเป็นพิธีถวายกฐินค่ะ
ในการทอดกฐิน นะให้กับแต่ละวัดนะดังนี้เป็นต้นเป็นต้น
ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม
นะดังนั้นเรื่องการทอดกฐินจึงกฐินนี่จึงมีอยู่สามรูปแบบ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง NAMO วังน้ำเขียวด้วยเด้อค่ะ
นะ นะผ้าไตรจีวรผืนใดผืนหนึ่ง
ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
นะหรือว่าจะเป็นสบงสังขารเป็นจีวร ผืนใดผืนหนึ่งที่จะนำมาเป็นผ้าในการทอดกฐิน ดังนั้นทอดกฐินนี่ต้องถามโยมว่า ทอดรูปเดียวได้ไหมมีวัดนี้มีพระรูปเดียวถึงทอดกฐินได้ไหม นะซึ่งเป็นเรื่องที่เราถกเถียงกันเยอะ นะในพุทธศาสนาในพระไตรปิฎก นะยุคโลกฐิน นะตามที่มติของสงฆ์ว่าพระรูปไหนจะไปเรียน